สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ผม Red DeMon แล้วตอนนี้ก็อยู่กับ glue piece เหมือนเดิมนั่นเอง ก็บอกไว้ก่อนเลยว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมจะมาทำ3ผลปีศาจที่คนไม่ต้องการที่สุดในเกมเกมนี้นะ ก็ผมได้ลองไปหาถามคนมาส่วนหนึ่งนะครับผม ก็คือในบรรดา10 คนที่ผมได้ไปถามมาเนี่ย ก็เสียงค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเลย ก็คือ3ผลที่ผมเอามาก็คือผลสุเกะ ผลได้ แล้วก็ผลโกมุนั่นเอง หรือว่าผลยาง ก็อยากจะรู้กันเลยว่าไอ้3ผลเนี่ยทำไมคนถึงเขาเกลียดกันจังเลย ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูนั่นเองอ่ะก่อนอื่นเลยเนี่ยผมจะใช้ไปทางด้านของผลสุเกะก่อน แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะไปเกาะอื่นกันดีกว่า โอเคท่านผู้ชม บอกเลยนะผมว่าผลพวกนี้เนี่ยเป็นผลที่หลาย ๆ คนเนี่ยไม่ต้องการในรหัสเลยบอกเลยว่าไม่อยากได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผมพูดไม่ค่อยชัดยังไงเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วย คือผมเป็นร้อนในนะ แล้วค่อนข้างจะเจ็บปากเวลาพูด คืออาจจะพูดชัดแหละแต่ค่อนข้างจะเจ็บปากเลยท่านผู้ชม โอเค ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการกินไปทางด้านของผลล่องหนก่อนเลย หรือว่าสุเกะ yes โอเค ก็ผมอาจจะไม่มี damage ดิ เพราะว่าสุเกะมันเป็นผลล่องหนอะผมไม่มี damage แน่นอน ผมจะลองล่องหนก่อนเลยด้วยการกดตัว F เรียบร้อย อันนี้คือผมล่องหนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มอนมองไม่เห็นผมนะ ผมก็กดตี ประเด็นคือตีไม่เข้าเลยนี่แหละ ประเด็นคือตีไม่เข้าเลยนี่แหละ แต่ว่าชึบเอ้าตีท่านผู้ชม ตีไม่เข้าเลยวะ ตีไม่เข้าเลยวะอันนี้นี่คือผมกำลังตีนะท่านผู้ชมสังเกตเห็นว่า damage ขึ้นทีละ18 18เนี่ย คือผมอัพแต่ Devil Fruit เลยนะ ผมไม่อัพดาบนะ คือมันไม่ค่อยจำเป็นสำหรับผมอะ Devil Fruit อย่างเดียวมันฟาร์มง่ายกว่า โอเคท่านผู้ชม โอ้โหผลโอ้ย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 อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้ตาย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 โอ้พอตายแล้วผมก็เสียผลปีศาจเลย โอเคสำหรับผลซูเกะนี่ก็คือไร้ค่า อันนี้ยอมรับเลยในความไร้ค่าของมันเดี๋ยวผมขออนุญาตโอเคได้ผลยางเรียบร้อย ผลต่อไปผมขอเป็นผลยางแล้วกันสำหรับผลยางมีอะไรกันบ้าง skill ตัว E หมัดยางยืด skill ตัว R ก็ต่อยรัวๆเอ้ยมันมี skill ตัว T ด้วยใช่ปะตัว T ก็คือหมัดใหญ่ๆก็เดี๋ยวเราจะเปิดฮาคิแล้วก็ขึ้นไปตีบอสข้างบนให้ดูเลยละกันว่าสำหรับไออันเนี้ยมันดีแค่ไหนกันเชียวแต่ว่าของผมเนี่ยคือ stat ผมมันสูงนะก็อาจจะฟาร์มได้ไม่ค่อยยากนะแต่สำหรับคนไหนที่แบบ stat ไม่ค่อยสูงเนี่ยอาจจะลำบากเลยนะผมมาเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่ามันจะแย่แค่ไหนกันเชียวสำหรับผลยางหรือว่าโกมุโกมุนั่นเองนะโอ้โหเจ็บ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 มาดิมาก็มาดิครับเดี๋ยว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 เอาจริงดิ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  โอ้โห damage ไม่ได้แรงอย่างที่ผมคิดเลยอะแต่ว่าตัว R spam ได้เรื่อยๆนะดูดิท่านผู้ชมตัว R spam ได้เรื่อยๆเลย ตัว R spam ได้เรื่อยๆเลยนะอ๋อข้อดีของมันนี่คือตัว R หรือเปล่าคือตัว R มันสแปมได้เรื่อยๆเลยนะดูดิ เนี่ยตัว R เนี่ยพอมันหมด cooldown ปุ๊บก็กดได้อีกกดได้อีกกดได้อีกเรื่อยๆเลย อ๋อท่านผู้ชมไอความโกงของผลโกมุเนี่ยอาจจะอยู่ที่ตัว R นะแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยที่หลายๆคนไม่ต้องการก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วว่ามันไม่ได้ เจ๋งอะไรขนาดนั้นนะท่านผู้ชม <laughs> สำหรับผลนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในผลที่ไม่ได้ดีมากนะผมไม่ได้เด่นเรื่องอะไรเลย จะเป็นหมัดรัวเนี่ยไม่รู้ดีอะไรเหมือนกัน <laughs> โอเคท่านผู้ชมมา เดี๋ยวผมลองไปสู้กับบอสไออีกฝั่งหนึ่งที่ ไอบอสอีกตัวหนึ่งอ่ะท่านผู้ชมไอบอสดาบโยรุอ่ะว่ามันจะเจ๋งสักแค่ไหนกันเชียวกับผลนี้โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมได้มาถึงเกาะนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วมา เดี๋ยวเราจะมาโชว์เลยว่าสำหรับเจ้าผลโกมุโกมุเราเนี่ยจะเจ๋งสักแค่ไหนกันเชียวในการตีบอสตัวนี้ มาเปิดมาเดี๋ยวก็พุ่งมาใส่ผมเรียบร้อยแล้ว มาผมจะใช้เป็น skill ตัว T แล้วมาก็โอ้โหทีเดียวแตก ไม่หรอกที่แบบทีเดียวแตกเนี่ยมันเป็นเพราะ damage ผมมันเยอะนะดูดิเอาไปตั้ง 9,000 มาอีกสักรอบไปอีกสักรอบเดี๋ยวผมจะใช้เป็นท่าตัว E พอนะ เดี๋ยวเรามันเกิดก่อนท่านผู้ชมผมจะใช้แค่ท่าตัว E พอว่ามันจะเจ๋งสักแค่ไหนกันเทียวในการตีตัวโอ้ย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 เกินนะเกินนะ ปิ้วเฮ้ยเฮ้ยไม่โดน ตัวเอ้ยโกมุโกมุโน โกมุโกมุโน อะไรกันเนี่ย ท่านี้ไม่มี hitbox หรือเปล่าท่านผู้ชม โกมุโน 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 เฮ้ยท่านผู้ชมทำไมท่านี้ผมตีไม่โดนเลยวะ เฮ้ยท่านผู้ชม เอ้าบอส เอ้า เอาตายแล้วเหรอ เอาโดนตอนไหนเอาโดนตอนไหนเนี่ย โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย โกมุหรือว่ายังไม่โดนวะชุบ โกมุโกมุโน ไปต่อยรัวเลยเยี่ย เรียบร้อยตายแล้วครับโอ้โห มันก็ไม่ได้แรงมันถ้าเกิดผมปิดฮาคินี่ damage จะเหลือเท่าไหร่ตอนเปิดฮาคินี่ damage มันประมาณ 18,000 นะ แต่ถ้าเกิดไม่เปิดฮาคินี่ damage มันจะเท่าไหร่กันเชียวเดี๋ยวลองดูสิ เดี๋ยวรอไอ้เจ้าบอสมันเกิดก่อนนะครับผมว่าจะแบบ damage เท่าไหร่อ่ะดูนะหมัดรัว โอ้ยก็11,000นะก็เพิ่มมา ประมาณ 7,000 นะก็ถือว่าเพิ่มมาเยอะนะสำหรับฮาคิเต็มเนี่ย ใช้ได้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 โอ้ถือว่าไม่แย่นะผมถือว่าไม่แย่นะอุ้ยแป๊บหนึ่งผมปิด เอากดปิดไม่ได้เปิดฮาคิสังเกตอีก โอเคท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเราไปที่ผลสุดท้ายกันดีกว่าหรือว่าผลได้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปที่ผลสุดท้ายกันเลยดีกว่ามาสุ่มหาผลได้ก่อนละกัน โอ้ smoke ไม่เอานะครับผม smoke ไม่ติดอันดับอ่ะได้ผลได้ไปแล้วเนี่ยเห็นปะพวกผลติดอันดับก็จะสุ่มง่ายๆแบบนี้แหละ <laughs> โอเคเรามาดูที่ skill ตัว E กันดีกว่า skill ตัว E ไปกัน ยิงเป็นเส้นๆอย่างนี้ skill ตัว R ยิงเป็นเส้นเส้นหนึ่งskill ตัว R เนี่ยที่ยิงโดนมันจะเป็นการล็อกศัตรูนะ skill ตัว T เป็นการแยกร่าง ดูดิมันไปต่อยไม่ใช่ไปดูมันต่อยเลย <laughs> แล้วประเด็นคือผมไอเนี่ย ว่าเนี่ยเห็นปะมันสามารถยิงแล้วมันจะล็อกตัวอย่างนี้นะ skill F ใช้ อุ้ยใช้ในการเคลื่อนที่ได้นะเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี้อย่างนี้เลย ถือว่าไม่ได้แย่นะ ถือว่าไม่ได้แย่นะ ปึ๊บอ่ะสำหรับ skill ตัวนี้ ยิงตัว R ไป เป็นการล็อกศัตรูนะ ถ้าเกิดว่าศัตรูมันแบบไม่ตายนะล็อกศัตรูนะแต่ผมแยกใช้แยกล่างดีกว่าแยกล่างไปต่อย คือร่างแยกผมมันตีเบาบ้างเพราะหมัดผมไม่ได้ up เลยนั่นเองนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะสำหรับร่างแยกเนี่ยเวลามันตีอ่ะเราไม่ได้ยิกผีนะ อุ้ยจมน้ำจมน้ำจมน้ำเออเนี่ยใช่อีกจุดหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบผลนี้คือใช้อยู่มันชอบจมน้ำนะมันต้องกด combo กับเก็บปวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยนะ อันนี้เป็นอีกเหตุผลหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้ผมไม่ค่อยชอบนะ แต่ว่า ผลนี้ก็เป็นหนึ่งในผลที่ตีบอสเร็วเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้เอาความคิดส่วนตัวเลยคือผมว่ามันตีบอสเร็วนะ นี่ถ้าผู้ชมดูนะอันนี้ผมยิงไปยิงตัว E นะผมจะยิงตัว E ให้ดู นะท่านผู้ชมสังเกตดู ได้ปะเลือดก็ลดไปเยอะอยู่นะเนี่ยตัว E เนี่ย ส่วนล่างแยกถ้าอัพหมัดมาเยอะก็น่าจะตีแรงพอสมควรอยู่ จิ้ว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 ดูแยกล่างแยกไปตีเลยที่เข้าทีละห้าตีไปดิเอาไม่ตี <laughs> ล่างแยกไม่ตีมันติด เออเฮ้ยสายฟ้ามันผ่าไปที่ร่างแยกมันไม่ผ่ามาที่ผมว่ะ เอ้ยเมื่อกี้สายฟ้าผ่าไปที่ร่างแยกนะอุ้ยไม่ได้แย่นะจิ้วจิ้วเรียบร้อย easy มาก easy มากคือมันเป็นเพราะผลปีศาจผมมันสูงไงเดี๋ยวเราไปที่เกาะใหม่กันดีกว่า รอเกาะใหม่ก่อนแต่ผมไม่ชอบเลยท่านผู้ชมไอ้ skill ถ้าได้ท่าเนี่ยคือแบบบางทีอะอยู่ๆแม่งตกเว้ยอยู่ๆแม่งตกเองเฉยอะอะไรเงี้ยนี่ทีเดียวแตก damage แรงนะถ้าตัว E อะ โอ้ย66,000เลยเหรอต่อนัดเหรอ แล้วท่านี้เท่าไหร่อะ เดี๋ยวผมอยากใช้ท่าตัว R ให้ดูใช้ตัว E ก็ได้อันนี้66,000แล้วตัว R ตัว R damage เท่าไหร่เอ่ยตัว R ตัว R ตัวก็66,000นะถ้าเกิดไม่เปิดฮาคิที่ damage เหลือเท่าไหร่39,000โอ้ ไม่แย่นะ damage ถือว่าไม่แย่นะสำหรับ stat ผมอะแรงกว่าผลโกมุอีกไปท่าตัว R เอายิงไม่โดนอีกละ แล้วก็ล่างแยกเปิดฮาคิให้ล่างแยกได้ไหมไม่ได้ โอ้โหล่างแยกไม่ตีเบามากแต่ผมยิงใส่ก่อน จึ๊บอ๋อ66,000อันนี้ผมเปิดฮาคินี่หว่าถ้าเกิดไม่เปิดฮาคิเนี่ยจะ39,000เหมือนกันนะ ดูจากลักษณะน่าจะ39,000เหมือนกันแล้วก็คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่3ผลปีศาจที่คนเนี่ยไม่อยากได้มากที่สุดในเกมนี้นะ จากที่ผมไปลองถามดูมานะโอเคก็สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างถ้าเกิดว่ามีผลไหนที่หลายๆคนเกลียดอีกเนี่ยฝากคอมเมนต์มาด้วยส่วนตัวเนี่ยผมเกลียด3ผลนี้เหมือนกับคนที่เสนอมาเลยก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน see you again แล้วเจอกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย